มันคือไหนดูดูสิหนักนี่ มันไม่หนักหรอกเออใส่ไปแอมแอมหนักจะน้องไม่เอาไปเออไอ้มันหนานะ ดูดูมือเออ เอามาเออเตรียมเบ้าไว้ เออ เตรียมเบ้าไว้อืม เออ อ่าเดี๋ยวครูขุดมาให้ เดี๋ยวครูไปขุดฝั่งนี้ ถ่ายวิดีโอไงไม่รู้นี่ เออ มีร่องรอยการขุดไปแล้วเลือกพันธุ์ ก็จะไล่ไปตามนี้ เพราะที่ออกดอกก่อน ก็ เยอะเหมือนกัน ว่าหมดกระถางไหม เออเตรียม
ลูกค้ามีเด็กน้อยนะคะ
ไหน
เบอร์เจ็ดด้วย
นี่เออ ไม่รู้จักเด้
พูดล่ะพูดล่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงว่าแกไม่รู้นี่